ตอนที่สามร้อยสองไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดคุยกับพ่อตา เมื่อเขามาถึงทางเข้าที่ว่าการอำเภอเจี้ยนหาย่านหางจู้ตงเฟิงและชายทั้งสี่ของเขาก็รออยู่ที่นั่นแล้ว เจียงเสี่ยวไปจอดรถและพูดคุยสองสามคำกับทั้งห้าคนจากนั้นเขาก็ไปที่ห้องทำงานของหลินต้าเหวย พี่เจียงคุณมาแล้ว ตอนนี้นายอำเภอหลินกำลังประชุมกับรองนายอำเภอหลี่อยู่พี่นั่งรอสักครู่นะ หลี่ซิ่งฮวาทักทายอย่างอบอุ่นเมื่อเขาเห็นเจียงเสี่ยวไป เจียงเสี่ยวไปขอบคุณเขาและนั่งลงหลี่ซิ่งฮวาชงชาแล้วยื่นให้เขาพี่เจียงคุณซื้อรถบรรทุกในนามของโรงงานเมล็ดแตงโมห้าคันคุณยังต้องการคนขับรถด้วยหรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปได้ฟังแบบนั้นก็ดีใจมาก ตอนนี้เขากำลังกังวลว่าจะมีคนขับไม่พอ ดังนั้นเขาจึงตอบทันทีว่าต้องการสิคุณมีญาติคนไหนแนะนำบ้างไหม หลี่ซิ่งฮวากล่าวว่าน้องชายของผมเองเขาชื่อหลี่ซิ่งเซี่ยขับรถได้ถ้าคุณต้องการผมสามารถเรียกให้เขามาพบคุณได้ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าให้มาทำงานกับฉันไม่ใช่ปัญหาแต่พนักงานขับรถที่ฉันรับสมัครจะต้องวิ่งรถทางไกลพวกเขาไม่สามารถกลับบ้านได้ทุกวันนะ ไม่มีปัญหา หลี่ซิ่งฮวาตอบกลับอย่างกระตือรือร้นว่าน้องชายของผมเป็นชายโสดเขาสามารถอยู่ไกลบ้านนานๆได้ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นให้เขาเริ่มงานบ่ายวันนี้ได้เลยให้เขาขับรถบรรทุกกลับไปที่ชิงโจว บ่ายนี้จะไปชิงโจวหรือหลี่ซิ่งฮวารู้สึกงุนงงอยู่ครู่หนึ่งและถามว่าพี่เจียงทำไมถึงขับไปที่ชิงโจวล่ะ เจียงเสี่ยวไปตอบว่าตอนนี้ฉันยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้แต่เมื่อฉันได้พบกับนายอำเภอหลินเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเอง ครับ หลี่ซิ่งฮวาไม่ได้ถามเซ้าซี้ต่อเขากล่าวว่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งให้นายอำเภอหลินทราบแล้วตอนที่พวกคุณพูดคุยกันผมจะกลับบ้านไปบอกซิ่งเซี่ยมา เจียงเสี่ยวไปกล่าวเสริมว่าให้เขานำของใช้จำเป็นส่วนตัวติดมาด้วยฉันจะจัดหาที่พักและอาหารให้ส่วนเงินเดือนพื้นฐานอยู่ที่หนึ่งร้อยหยวนต่อเดือน หลี่ซิ่งฮวาหัวเราะเบาๆผมเห็นโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ที่คุณลงไว้แล้วผมรู้ว่าข้อเสนอนี้น่าสนใจทีเดียว เมื่อพูดถึงโฆษณาทางหนังสือพิมพ์เจียงเสี่ยวไปรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยพวกเขาลงโฆษณารับสมัครพนักงานขับรถอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายวันแต่ไม่มีใครมาสมัครเลย เพราะในยุคนี้ยังมีคนน้อยมากที่สามารถขับรถได้ หลังจากนั้นไม่นานหลี่กังก็ออกมาจากห้องทำงานของหลินต้าเหวย รองนายอำเภอหลี่สวัสดีครับ เจียงเสี่ยวไปทักทายเขาทันที หลี่กังยิ้มและพูดว่าเสี่ยวเจียงฉันได้ยินมาว่าเมล็ดแตงโมห้ารสขายดีมากยินดีด้วย เจียงเสี่ยวไปตอบด้วยความเคารพว่าขอบคุณครับตอนนี้เมล็ดแตงโมห้ารสยังอยู่ในช่วงทดลองขายเราจะเริ่มทำการตลาดอย่างเต็มรูปแบบเมื่อโรงงานก่อตั้งเสร็จแล้ว หลี่กังพยักหน้าและพูดว่าอืมคุณเข้าไปได้เลยนายอำเภอหลินกำลังรอคุณอยู่ ครับรองนายอำเภอหลี่ผมขอตัวก่อนนะครับ เจียงเสี่ยวไปยังคงพูดด้วยความเคารพและหลังจากที่หลี่กังจากไปแล้วเขาก็เข้าไปในห้องทำงานของหลินต้าเหวย หลี่ซิ่งฮวาเดินตามเขาเข้าไปข้างใน สวัสดีครับพ่อ เมื่อเข้ามาในห้องเจียงเสี่ยวไปทักทายหลินต้าเหวยอย่างอบอุ่น หลินต้าเหวยพยักหน้ารับและชี้ไปที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามบ่งบอกว่าให้เจียงเสี่ยวไปนั่งลง นายอำเภอหลินระหว่างที่คุณและคุณเจียงพูดคุยกันฉันจะขอลาหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปทำธุระที่บ้านนะครับ หลี่ซิ่งฮวากล่าวในขณะที่เขาเติมชาให้หลินต้าเว่ย ได้เชิญตามสบาย หลินต้าเว่ยพูดและพยักหน้ารับรู้ หลังจากที่หลี่ซิ่งฮวาจากไปหลินต้าเหวยก็ถามว่ากลับมาบ้านกันแล้วหรือ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและตอบว่าครับก่อนจะมาที่นี่ผมไปส่งเจียอินและชานชานที่บ้านแล้ว นับว่ามีจิตสำนึกดีที่พาเมียและลูกกลับมาด้วยหลินต้าเว่ยกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปตอบทันทีว่าเจียอินตั้งครรภ์แล้วแต่ถนนมาเจี้ยนหยางค่อนข้างเป็นหลุมเป็นบ่อไม่เช่นนั้นผมคงพาเธอมาเยี่ยมพ่อกับแม่นานแล้ว เป็นการดีกว่าที่จะเริ่มพูดคุยด้วยเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้นเขาอาจถูกพ่อตาตำหนิได้ เพราะเขาจำตอนที่ภรรยาถูกแม่ของเธอตำหนิได้ โอ้ หลินต้าเหวยยืดตัวขึ้นและมีรอยยิ้มโล่งใจปรากฏบนใบหน้าของเขาเป็นข่าวดีนายทำถูกแล้วนายควรระวังบนถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ด้วยความดีใจเขาลืมถามว่าลูกสาวของเขาตั้งท้องมานานแค่ไหนแล้วและทำไมเธอถึงไม่โทรมาบอกให้พวกเขารู้ เจียงเสี่ยวไปแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกนับได้ว่าเขาผ่านอุปสรรคนี้มาอย่างชาญฉลาด พ่อครับผมจะไปรับรถได้เมื่อไหร่ เพื่อหลีกเลี่ยงการสนทนาในเรื่องนี้กับพ่อตาของเขาเจียงเสี่ยวไปจึงเปลี่ยนหัวข้อ หลินต้าเหวยเหลือบมองเขาแล้วถามว่าทำไมต้องรีบล่ะพ่อยังไม่ได้ถามเลยที่ลูกบอกว่าจะขับรถไปหมายความว่าอะไร เจียงเสี่ยวไปเตรียมตัวมาอย่างดีและอธิบายเรื่องที่เขาจะก่อตั้งบริษัทโลจิสติกขึ้น หลังจากฟังแล้วหลินต้าเหวยก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ต้องบอกว่าเขามีความหวังสูงกับโครงการบริษัทโลจิสติกของเจียงเสี่ยวไปลูกเขยคนนี้มีวิธีทำให้ผู้คนประทับใจอยู่เสมอ โครงการดีๆแบบนี้ทำไมลูกไม่ตั้งในนิคมอุตสาหกรรมล่ะที่นั่นมีที่ดินตั้ง ห้าพัน หมู่ หลินต้าเหวยแสดงความไม่พอใจออกมาเล็กน้อย เจียงเสี่ยวไปยิ้มอย่างขมขื่นถ้าผมย้ายบริษัทโลจิสติกมาที่เจี้ยนหยางพ่อคิดว่ารองนายกเทศมนตรีจางจะให้ผมนำรถบรรทุกใหญ่หกสิบคันมาที่นี่หรือเปล่า อีกอย่างพ่อก็ไม่สามารถหารถบรรทุกใหญ่หกสิบคันให้ผมได้ในคราวเดียวด้วย ไอ้หยานี่ลูกกำลังตำหนิพ่ออยู่ใช่ไหมหลินต้าเหวยรู้ว่าสิ่งที่ลูกเขยพูดเป็นเรื่องจริงแต่เขาก็ยังรู้สึกหงุดหงิดเขาจึงพูดว่าแล้วจะเอารถบรรทุกห้าคันนั้นของพ่อไปอีกหรือ เจียงเสี่ยวไปตอบอย่างไร้ยางอายว่าพ่อเป็นพ่อตาของผมควรช่วยเหลือคนในครอบครัวไม่ใช่หรือครับ หลินต้าเหวยพูดตัดบทว่าหยุดเล่นหน้าเล่าๆกับพ่อได้แล้วธุรกิจก็คือธุรกิจครอบครัวก็คือครอบครัวถ้าลูกไม่อธิบายให้พ่อฟังรถบรรทุกใหญ่ทั้งห้าคันนั้นก็จะยังคงอยู่ที่โรงงานเมล็ดแตงโมจินเคอร์ไม่อนุญาตให้ขับไปไหน นอกจากนี้ลูกได้รับการอนุมัติรถบรรทุกใหญ่หกสิบคันจากรองนายกเทศมนตรีจางแล้วดังนั้นรถห้าคันนั้นคงไม่จำเป็นอะไร เจียงเสี่ยวไปรีบพูดขึ้นว่าไม่ขาดแคลนตรงไหนล่ะครับผมคิดจะซื้อรถบรรทุกตั้ง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คันด้วยซ้ำหลินต้าเหวยกล่าวว่านั่นก็เรื่องของลูกพ่อไม่สนใจเรื่องนั้นแต่อย่าคิดว่าลูกจะสามารถเอารถบรรทุกใหญ่ทั้งห้าคันนั้นไปได้ง่ายๆเจียงเสี่ยวไปเห็นว่าพ่อตาของเขากำลังทำให้เขาลำบากก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที เมื่อพูดถึงการทำให้ลำบากใจมันก็ไม่แน่ว่าใครทำให้ใครลำบากใจกันแน่ เขามองพ่อตาแล้วพูดว่าพ่อครับถ้าพ่อช่วยผมอนุมัติรถบรรทุกเล็กรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบให้ผมสิบคันผมจะไม่เอารถบรรทุกใหญ่ห้าคันนั้นแล้วก็ได้ หลินต้าเหวยรู้สึกยินดีที่ได้ยินเช่นนั้นเขาสามารถเจรจาแบบนี้ได้จริงหรือ เขามองเจียงเสี่ยวไปอย่างเคร่งขรึมโดยแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน เจียงเสี่ยวไปยิ้มและเสนอแผนใหม่ทันทีเดิมทีผมวางแผนที่จะทำโครงการไปที่นิคมอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผู้นำของเจี้ยนหยางขาดทัศนคติด้านการบริการที่ดีผมคิดว่าคงต้องย้ายโครงการไปที่ชิงโจวแทนแล้วล่ะ เขาพยักหน้ากับตัวเองใช่ด้วยโครงการนี้ผมสามารถขอที่ดินเพิ่มอีกสัก สองศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ หมู่กับรองนายกเทศมนตรีจางได้ หลินต้าเหวยเริ่มโกรธ ลูกเขยของเขาพูดแบบนี้เพียงเพราะเขาไม่เห็นด้วยนี่นะนี่เจ้าลูกเขยตัวดีกำลังบอกว่าทัศนคติด้านการบริการของเขาไม่ดีใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่ลูกเขยของเขาควรพูดหรือ แม้ว่าเขาจะหงุดหงิดหลินต้าเหวยก็ยังรู้สึกสนใจกับโครงการของเจียงเสี่ยวไป ยังมีหน้ามาพูดคุยเรื่องโครงการใหม่อีกนะขนาดนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่หลายหมื่นหมู่นั้นลูกเพิ่งสร้างโรงงานเมล็ดแตงโมเล็กๆไปแค่แห่งเดียวพ่อคิดว่าลูกกำลังหาข้ออ้างในการขอที่ดินมากกว่าหลินต้าเหวยพูดด้วยความโกรธ เจียงเสี่ยวไปไม่รู้สึกละอายใจแต่กลับรู้สึกภูมิใจและพูดว่าพ่อพูดถูกต้องครับผมอยากได้ที่ดินเพิ่มไม่เช่นนั้นถ้าโครงการของผมใหญ่ขึ้นผมก็ไม่มีที่สำหรับขยายนี่เรียกว่าเตรียมความพร้อมครับ หลินต้าเหวยหัวเราะเบาๆบอกพ่อมาลูกมีแผนการต่อไปอย่างไรในอนาคต